สวัสดีครับ เอ้ย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมครับวันนี้ก็จะ มา ทำเราวันนี้ทำคลิป อันนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ กูกดออกทำไม นี่ครับ นี่ อัพโคตรนานอ่ะ อันนี้ ครับ ทำคลิปขอบคุณ ทำคลิปฉลอง 10,100 ครั้งนะครับ ดู 10,100 ครั้ง ก็โอ้ มันแบบ พูดไม่ออกจริงอะ แบบ ทำ channel มา ถ้าแบบว่าตั้งแต่ พูดง่ายๆก็แต่ม.1 อ่ะ มาตอนนี้ครับ โอ้ 27 คนครับ จากอะไรวะจาก2 คนแล้ว จาก2 คน เป็น 27 คน จากเป็น 100 อ่ะ 10,000 คิดดูครับ ผมก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูผมนะครับ ขอบคุณทั้งหมดนี้แล้วนี่ Rocky Zero ถึง บอยล็อก Channel ครับ ก็ขอบคุณเลยครับ อันนี้ก็ นะครับ อย่าลืมไป ตาม channel นี้ครับ channel เพื่อนผม นะ อันนี้ก็กำลังอัปโหลดอัน โคตรนาน 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอ่ะ ไม่เสร็จสักทีอ่ะ ว่าจะอัปโหลดนานแล้วนะ นี่ครับ intro วันนี้ แล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ทุกผู้ติดตามทุกการดูครับ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม channel ผม เพื่อให้ผมมีกำลังใจต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ ครั้งหน้านี่ ลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บนะ ความหลอนมาเยือนแน่นอนครับ นะ ไม่ผมไม่บอกว่าเกมอะไรนะครับ แล้วคอยดูนะครับ เกมนั้นจะเป็นคลิป ฉลอง 10,000 วิวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ จุบุจุบุ เดี๋ยว อย่าเพิ่งกดออกนะครับ เอาเลยเว้ย โอ๊ย
And if you don't like that, then send it right back. But I just gotta say, I wanna be on your